สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องพลายเบ็นของเราอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาจัดป้อนออเดอร์นะคะ ที่แม่แม่ FC ได้สั่งมานะคะ เราต้องขอขอบคุณนะคะ คุณอารีนะคะ คุณอารีนะคะ 3,000 คะแนนนะคะ 3,000 คะแนนนะคะ 60 ตะกร้านะคะ เราจัดให้พลายเบนของเรานะคะ ตะกร้าละพันเลยนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะ ชุดใหญ่เลยนะคะคุณ
ใกล้เที่ยงนี้
แม่อาลีคะชุดใหญ่เลยนะคะ ตะกร้าละพันนะคะ ให้พลายเบนของเรานะคะ
พระ
ทางเราต้องขอขอบคุณคุณอาลีมากๆเลยนะคะ
นะ
ที่ช่วยสั่งจองและอุดหนุนออเดอร์ผลไม้ของเรานะคะ
ลุกหรือเปล่าเนี่ย
ขอให้คุณอาลีมีสุขภาพที่แข็งแรง มีการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ คุณอาลีคะ 3,000 คะแนนนะคะ 60 ตะกร้าค่ะ พ่อควา
ขอบคุณครับ คุณอาลีครับผมที่ให้อาหารพายเบนครับผมขอได้สะสม ทำบ้านแล้วก็หาหญ้าให้พายเบนต่อไปครับผมขอบคุณมากครับ
ค่ะ 60 ตะกร้านะคะ
คุณอาลีสุขภาพแข็งแรงนะครับ ผมอันนี้ตะกร้าหนึ่งนี้20ตะกร้านะครับ ตะกร้าใหญ่
นี่ค่ะ ชุดใหญ่เลยนะคะ
ครับตะกร้าละ1,000 คะแนนครับผมขอบคุณมากครับ
ตะกร้าละพันคะแนนนะคะ คุณอาลีคะ
ครับคุณพี่หน่อยเร็วเบนเร็ว
ตะกร้าละพันคะแนนนะคะ 3ตะกร้าค่ะ 3,000 คะแนน
สวยย่อขาด้วย ขาลงสวย ถอยไป
ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ได้สั่งจองออเดอร์ของเรา
เดี๋ยวไปให้ทั้งสามเลยครับผม
ยกไปเลยนะคะ ตะกร้าชุดใหญ่ๆเลยนะคะ คุณอาลีคะ
ถอยไป
ตะกร้าละพันนะคะ
ถอยไป ถอยไหม
พลายเบนของเรากินจุใจเลยนะคะ
ถอย
มาดูนะคะพลายเบนของเรามีความสุขนะคะ ได้กินผลไม้นะคะ แม่แม่ FC ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณอาลีหน่อยเร็วลูกเร็ว
ครับหน่อยเร็วเบนเร็วขอบคุณคุณแม่หน่อยเร็ว ครับหน่อย
ขอบคุณหน่อยเร็ว พลายเบนขอบคุณคุณแม่อาลีนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ความสุขนะคะของพลายเบนนะคะ ได้กินนะคะ จะกระดิกหูนะคะ อันนี้เป็นสัญลักษณ์ความพิเศษของเขานะคะ เมื่อมีความสุขจะกระดิกหูนะคะ ต่อไปก็ของ ไอ คุณนวพันธ์นะคะ200คะแนนนะคะ คุณนวพันธ์คะ200คะแนนนะคะ
ขอบคุณครับ
200คะแนนนะคะ4ตะกร้านะคะ ควานของเราเอาไปให้แล้วนะคะ4ตะกร้า2แล้วไปก็ อีก2นะคะ ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ขอบคุณคุณนวพันธ์นะคะ200คะแนนนะคะ4ตะกร้านะคะ
ขอบคุณครับคุณนิวานพันธ์ครับ
ค่ะขอให้คุณนวพันธ์มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ มีการงานเจริญรุ่งเรืองนะคะคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะคุณนวพันธ์คะ แล้วก็ผู้ที่ไม่ได้ประสงค์นามนะคะ1ตะกร้านะคะ50คะแนนนะคะ50คะแนนนะคะ
นี่ครับผมขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ ควานของเราก็เอาไปให้นะคะไม่ประสงค์นามเราก็จัดออเดอร์ให้พลายเบนซ์ของเรานะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ครับก่อน ครับเร็วสวย
<laughs> ขอบคุณนะคะพลายเบนซ์ขอบคุณกินเต็มปากเลยนะคะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะ หากแม่แม่ FC ท่านใดนะคะต้องการที่จะ ช่วยสนับสนุนค่าอาหารนะคะหรือ ทำโรงช้างบ้านให้พลายเบนซ์ของเรานะคะ ก็สามารถติดต่อมาได้นะคะในช่องทางนะคะ โทรมาคุยแชทไลน์คุยกันได้นะคะ โทรมาแชทไลน์คุยกันได้นะคะ ติดต่อมาหาพ่อควานแม่ควานทางครอบครัวได้นะคะ สอบถามได้นะคะ ท่านใดที่ต้องการจัดจองออเดอร์นะคะตะกร้าละ50คะแนนนะคะ ตะกร้าละ50คะแนนนะคะ หรือจะเป็นชุดใหญ่แบบคุณแม่อาลีก็ได้นะคะ ชุดใหญ่ตะกร้าละ1,000นะคะตะกร้าหนึ่งตะกร้าใหญ่นี้จะ รวมเป็นตะกร้าเล็กนะคะ20ตะกร้านะคะ ความสุขของเขานะคะ จัดให้นะคะ ทางเราได้จัดทำเป็นคลิปนะคะก็อาจจะ ให้แม่แม่ FC ได้ติดตามช้าไปบ้างนะคะ ทางเราต้องขอโทษและขออภัยนะคะแม่แม่ FC คะ แต่เราก็จัดทุกออเดอร์นะคะให้พลายเบนซ์ของเรานะคะ ทั้งผู้ที่ ไม่ลงนาม หรือลงนามเราก็จัดให้นะคะ จัดให้นะคะ จัดชุดใหญ่ให้เลยวันนี้พลายเบนซ์ของเรา ขอขอบคุณอีกครั้งนะคะ คุณอาลีนะคะ 3,000 คะแนน คุณนวพันธ์นะคะ 200 คะแนน แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้านะคะ ผู้ที่ไม่ประสงค์ลงนามก็เราก็จัดให้นะคะ ขอให้ทุกๆท่านนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรง ทำการงานก็เจริญรุ่งเรืองนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมปรารถนานะคะ เนี่ย ก็โทรมาแชทมาไลน์คุยกันได้นะคะ หรือจะแวะมาเยี่ยมมาเยียนที่บ้านก็ได้นะคะ ทางเราก็ยินดีต้อนรับนะคะ พลายเบนนะคะ แม่แม่ FC ที่จะมาป้อนอาหารที่บ้านก็ได้นะคะ มาป้อนอาหารที่บ้านของพลายเบนของเราได้นะคะ ทางเรายินดีต้อนรับนะคะ แม่แม่ FC คะ แวะมาเยี่ยมมาเยียนเราได้นะคะ ได้ตลอดเลยนะคะ ก็สำหรับแม่แม่ FC ที่เข้ามารับชมก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้พลายเบนด้วยนะคะ ช่องเราช่องเปิดใหม่นะคะ ซับน้อยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ เดี๋ยวไปดูนะคะว่าคลิปหน้าเราจะจัดทำคลิปอะไรนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ